การสู้รบในฝั่งเมียนมาครับทำให้ประชาชนชาวเมียนมาอพยพมาฝั่งไทย 1,200 กว่าคนด้านด่านแม่สายครับ สถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาตึงเครียดกันอีกครั้งนะครับเมื่อทหารกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงและทหารกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า PDF หลายร้อยนายพร้อมอาวุธสงครามนำกำลังบุกยิงเข้าโจมตีกองกำลังทหารเมียนมากว่า 200 คน หลังจากยิงปะทะกันเจ้าหน้าที่ทหารพร้อมอาวุธครบมือต้องนำกำลังเข้าไปตรึงแนวชายแดนตรงข้ามพื้นที่ที่มีการยิงปะทะโดยเสียงปืนและเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องครับส่วนบนน่านฟ้าเองก็มีเครื่องบินของกองทัพเมียนมาบินวนตรวจเหนือพื้นที่ พร้อมกับมีฮอติดปืนกลแล้วก็เครื่องบินรบมิก-29 ยิงถล่มฝ่ายต่อต้านอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันกับพื้นที่จังหวัดเมียวดีครับชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับพรมแดนเมียวดีแห่งที่ 2 รีบขนย้ายสิ่งของหนีเข้ามายังพื้นที่หลบภัยในฝั่งไทยที่อำเภอแม่สอดแล้วกว่า 1,200 คนส่วนทางฝั่งไทยเองจัดสถานที่รองรับผู้หนีภัยการสู้รบไว้ 4 แห่งคือที่วัดอมราวดีวัดท่าอาจวัดท่าสายโทรเลขและก็วัดไทยวัฒนารามนะครับ